โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blade Ball นั่นเองนะครับสำหรับอัปเดตใหม่นะครับ Happy Halloween นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับวิธีการหาหัวฟักทองนะครับแล้วก็อาจจะมีแจกด้วยนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเอาง่ายๆคือมามาสอนปั๊มหัวฟักทองนั่นเองนะครับว่าหายังไงทำยังไงถึงจะได้ไวๆนั่นเองนะครับมาก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับวันนี้พี่มีโค้ดมาฝากกันด้วยนะครับสำหรับโค้ดดาบฟรีๆตามที่น้องๆต้องการมาเลยนะครับก็ให้เราสังเกตนะครับกิจกรรมอีเวนต์เนี่ยทั้งข้างล่างขวามือนะครับก่อนหน้านี้พี่อัดคลิปแจกโค้ดไปเมื่อช่วงเช้าเนาะก็คือมันยังไม่เด้งขึ้นมาแต่ตอนนี้เด้งขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้าไปเลยตรงนี้ Halloween ยี่สิบเก้า Day นั่นเองนะครับกดเข้าไปมันจะเป็นกิจกรรมแบบนี้ก็คือช่องแรกก็จะเป็น Battle Pass นะครับ Battle Pass คืออะไร Battle Pass ก็จะเป็นภารกิจนะครับให้เราเนี่ย นะครับอ่าหาเอ้ยไม่ใช่ภารกิจให้เราทำเคสนะครับทำเคสตรงนี้ตามเมาส์พี่นะครับแล้วก็จะมารับทางด้านของหัวฟักทองเห็นไหมก็จะมีของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับในส่วนนี้เป็นของฟรีนะเพราะว่าเราทำเคสตรงนี้นะครับก็คือเราทำเคสแล้วก็เราจะสามารถกดรับได้เลยนะครับส่วนดาบตัวนี้เนี่ยนะครับดาบตัวนี้รับยังไงนะครับดาบตัวนี้ก็คือเราต้องกดที่ตรงนี้ get ตรงนี้ครับ เราต้องเติมอ่า Season Pass ครับ Season Pass ตัวนี้นะครับเพื่อจะปลดล็อกนั่นเองนะครับเพื่อจะรับทางด้านของดาบนั่นเองนะครับประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็จะมีน่าจะมีเลเวลเหมือนกันนะครับนี่ครับอันอยู่อันสุดท้ายเลยเห็นไหม นะครับนี่ครับ เลเวลสี่สิบนะครับโอ้โหดาบบอกเลยว่าโคตรสวยเลยนะสวยจริงนะครับผมสวยจริงสวยจังเลยนะครับผมส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ใจร้อนก็สามารถกดบวกตัวนี้เลยนะครับก็สามารถเอา Robux เนี่ยกดซื้อได้เลยนะครับเห็นไหมสามารถกดซื้อได้เลยนะครับโอ้โหกิจกรรมนี้เปลืองเปลือง Robux มากแต่ว่าสายฟรีก็มีสายฟรีก็อยู่ข้างบนตรงนี้เห็นไหมสายฟรีเราแค่ทำเคสทำภารกิจนะเห็นไหมภารกิจเนี่ยแต่ภารกิจก็จะมีเวลาจำกัดด้วยนะเห็นไหมมันจะมีเวลานับถอยหลังนะนะครับก็จะมีตั้งแต่ login to to the game นะครับ login เข้ามาก็จะได้รับ ยี่สิบห้า อี พี เราก็สะสม อี เอ็กซ์ พี ไปเรื่อยนะครับเห็นไหมสะสม อี เอ็กซ์ พี ไปเรื่อยหรือว่าจะเป็นอันที่สองนะครับอันที่สองก็จะเป็น spin นะครับเราได้พวกหัวฟักทองมาแล้วเนี่ยเราสามารถสุ่มได้เลยไม่มีเกลือนะนะครับก็จะเป็น skin ระเบิดนะครับ skin ระเบิดเนาะในส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนที่สามเนาะในส่วนอันที่สามก็จะเป็น Halloween Spin นะครับ Halloween Spin ก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยพี่อธิบายก่อนนะครับว่าเวลาสุ่มเนี่ยเราต้องมี หัวฟักทองสี่สิบอันเอ้ยสี่ร้อยอันนะครับผมสี่ร้อยอันเพื่อจะมาสุ่มแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายครับก็คือเราต้องสุ่มปุ๊บเราต้องได้กล่องตัวนี้ครับถ้าได้กล่องตัวนี้เนี่ยเราต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเราจะเปิดได้อะไรนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นดาบไม่ว่าจะเป็น อ่า skill นะครับหรือว่าจะเป็นท่าทางนั่นเองนะครับแล้วก็ rate drop นะครับ rate drop สามารถดูได้ตรงนี้นี่ครับ <coughs> มันจะบอกเปอร์เซ็นต์กล่องตัวนี้นะครับกล่องตัวนี้คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีโอกาสออกนะครับแล้วก็ท่าทาง สิบเปอร์เซ็นต์ กล่องฟ้านะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กล่องเทา ยี่สิบแปด นะครับเหรียญ coin สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับประมาณนี้โอกาสออกโอ้โหสุดจัดเลย นะครับโอกาสออกคือแบบเปลืองมากๆอ่ะสำหรับ Robux นะครับแล้วก็ประมาณนี้หรือว่าใครที่ อ่า สายเติมเลยนะครับก็สามารถใช้ Robux ในการซื้อสุ่มได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้สำหรับช่องนี้นะครับผมแล้วก็ สำหรับช่องที่สี่นะครับก็จะเป็นกิจกรรม login นะครับนี่ครับเราสามารถกดรับได้ฟรีๆในแต่ละวันเลยนะครับปุ๊บวันแรกสามสิบอ่า สามสิบอันสามสิบโทเค็นนะครับผมวันที่สอง สามสิบวันที่สาม สามสิบห้าก็สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบห้าประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นท่าทางเนาะนะครับน่าจะเป็นท่าทางสำหรับกิจกรรมวันฮาโลวีนนั่นเองล็อก login ครบสิบสี่วันนะครับก็รับฟรีๆไปเลยยกเซิร์ฟนั่นเองในส่วนนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็มีอีกนะครับอันต่อไปก็จะเป็นที่ห้านะครับอันนี้ พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรเนาะมันให้เติม Robux เป็น premium season pass นะครับอ๋อนะครับเจ็ดเก้าเก้าเลยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น Wish Shop นะครับนี่ครับ Wish Shop ก็คือเปิดให้ขายสามารถนำโทเค็นนะครับหัวฟักทองมาซื้อได้นะครับนี่ครับเห็นไหม อ่าใครที่ อ่ายังไม่ได้รีบหาโทเค็นเนี่ยรีบเลยนะครับนี่ครับมีภารกิจฟรีๆให้ทำอยู่นะครับเห็นไหมก็จะมีสามสิบ โทเค็นสามสิบห้านะครับผมมีสามสิบห้ามีสี่สิบเห็นไหมก็เก็บไปเรื่อยๆครับทำเคสไปเรื่อยๆนะครับทำเคสไปเรื่อยๆเราก็จะรับพวกนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับหรือว่าใครที่อยากได้ฟรีๆอ่ะเดี๋ยวพี่แจกหนึ่งรางวัลแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ อ่าโทเค็นหัวฟักทองตัวนี้ฟรีๆนะครับกติกาง่ายๆนะครับคอมเมนต์ชื่อเล่นแล้วก็ แฮชแท็ก BreeS Channel แค่นี้พอแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่องพี่ไว้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกโทเค็นง่ายๆนะครับเดี๋ยวพี่จะเติม Robux ให้นั่นเองนะครับนี่ครับเออใครอยากได้อย่าลืมคอมเมนต์ไปด้วยแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับโค้ดมาทีนี้เรามาแจกโค้ดกันดีกว่านะครับสำหรับโค้ดฟรีนะครับโค้ดฟรีเป็นโค้ดดาบด้วยนะนะครับซีซั่นนี้มีโค้ดดาบมาแล้วนะครับที่หลายคนน้องๆหลายคนรอคอยเนาะก็จะเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับง่ายๆนะครับ H A L L L O นะครับผมแล้วก็ W E E N นะครับเป็นโค้ดนี้อ่านว่าฮาโลวีนนั่นเองนะครับ เป็นโค้ดกิจกรรมวันฮาโลวีนเลยนะครับติ๊กถูกไปได้เลยครับปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อยครับนี่ครับได้รับเรียบร้อยแล้วจากนั้นกดเข้าไปที่ skin นะครับ skill skin ตัวนี้กดเข้าไปเลยแล้วก็จะอยู่ที่ดาบตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาอ่ะเลื่อนลงมาปุ๊บอันนี้ก็คือถ้าเราถ้าเรามีแล้วเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาด้านบนนะอันล่าสุดนะที่อัปเดตใหม่เนาะแล้วก็เลื่อนลงมามาดูด้านล่างก็ได้นะครับนี่ครับ มันจะอยู่ตรง ไหนวะเนี่ยอ๋อมันย้ายไปข้างบนเลยนะครับแต่ก่อนหน้านี้มันอยู่ข้างล่างนะงงเหมือนกันนะนี่ครับมาเรียบร้อยสามารถใส่ได้เลยครับนี่ครับโอ้โหไม้โถส้วมเลยเนี่ย โอ้โห แต่ละโค้ดของแอดมินให้มานี่สุดจัดจริงๆนะครับนี่ครับสุดจัดจริงๆบอกเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีกิจกรรมปฏิทินนะครับสามารถกดรับเหรียญ coin สามารถกดรับเหรียญ coin ได้เรื่อยๆนะครับเห็นไหมแล้วก็วันที่ห้าเนี่ยเราได้รับดาบ Holy ฟรีๆเลยนะครับยกเซิร์ฟนะครับใครที่ยังไม่ login เนี่ยรีบมา login เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับสำหรับ Halloween Spin นะครับพอกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละนะครับเหมือนกันกับใน มุมมุมขวาล่างนะเหมือนกันนะแต่ว่านี้จะอยู่ในส่วนช่องที่สามตรงนี้เห็นไหมเหมือนกันกดได้ทั้งสองที่เลยนะครับเหมือนกันเหมือนกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับส่วนเคียวเนี่ยเอาออกไปแล้วนะครับส่วนเคียวเอาออกไปแล้วแต่ว่าถ้าใครอยากได้ดาบเคียวนะครับอยากได้ดาบเคียวแต่ว่าหาซื้อไม่ได้เนี่ยพี่มีวิธีมาตามพี่ไปดูเอ้ยพี่ลืมรีวิวอีกอย่างหนึ่งอันนี้ครับ Time Limited Pack ตรงนี้มีเปิดขายด้วยนะครับใช้ Robux ซื้อเหมือนกันนะครับตามนี้เลยมาทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับไก่เบสบอลที่มีดาบ rare ตึงๆทุกซีซั่นมาตามพี่มาดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับเข้ามาปุ๊บกดที่เบสบอลนะครับก็จะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นดาบเขียวดาบอนิเมะก็มีขายครับดาบไฟก็มีขายครับตอนนี้เหลือรหัสเดียวนะครับหรือว่าจะเป็นดาบ rare ซีซั่นหกเอ้ยซีซั่นห้าซีซั่นหกเคียวก็มีนะเห็นไหมโอ้โหมีโคตรเยอะเลยใครอยากได้รีบมาจัดกันได้เลยนะครับใครอยากได้รีบจัดมาจัดกันได้เลยหรือว่าใครต้องการไก่เบสบอลเงิน coin หนึ่งหมื่น เหรียญการันตีเลยนะครับคุ้มๆจุกๆการันตีทุกช่องการันตีทุก ไอ ดี นะใครอยากได้รีบกดลิงก์เข้ามาได้เลยครับนี่ครับหรือว่าจะเป็นไก่ตัน map Blox Fruits ก็มีเหมือนกันครับโอ้มีโคตรเยอะและที่สำคัญไม่มีเกลือครับซื้อปุ๊บได้รหัสทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับย้ำว่าซื้อปุ๊บได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่สนใจลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาสอนวิธีการหาโทเค็นนะครับสอนวิธีการหาโทเค็นหัวฟักทองนั่นเองง่ายๆนะครับแค่แค่ทำเคสนะครับหรือว่าใครอยากได้ฟรีก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกฟรีๆให้แล้วกันนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวว่าสวัสดีครับ